สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger นะครับรุ่น XL Plus Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวรุ่น XL Plus Sport จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับจะเป็นแคปตัวที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับที่เป็นตัวสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า XL Plus Sport ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสีขาวคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้นะครับได้แปลงหน้าใหม่นะครับเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะมีตัวชุดกระจังหน้านะครับที่เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมไฟสิวตัวนี้นะครับไฟสิวนะเป็นสีส้มนะครับไฟมีให้เลือกสองสีนะครับมีขาวกับส้มนะครับเลือกได้นะครับ ถัดมาตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเลือกทำสีได้เช่นกันนะครับ คันนี้ทำเป็นสีดำตัดขอบสีขาวนะครับ ตัว เอฟ โอ อาร์ ดี ก็ลูกค้าเลือกได้นะแล้วก็จะมีตัวกันชนกันชนตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะมีไฟ C นะครับ นี่จะมีไฟ C ตัวนี้ จะมีเฉพาะรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับที่เป็นไฟ C ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย มันจะมีตัวกันชนชิ้นล่าง มันจะมีร่องที่ใส่ตัวไฟตัดหมอกได้พอดีนะครับอันนี้เราแต่งเพิ่มเติมนะครับตัวไฟตัดหมอกรุ่น XL Plus Sport มันจะไม่มีมาจากโรงงานนะฮะไม่มี กันชนล่างนะครับกับกันชนด้านบนก็ตัดกันได้ดีมากครับ นี่ครับอันนี้โคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าคันนี้ยังเป็นโคมไฟหน้าเดิมอยู่นะครับคันนี้ไม่ได้แต่งโคมไฟหน้านะครับไม่ได้อัปเกรดเพิ่มเติมแต่อย่างใด มีแค่ตัว ครอบไฟนะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้ไฟดูมีมิติมากขึ้นนะครับ คันนี้เน้นไฟเดิมนะครับเน้นใช้งานจริงๆนะครับ ด้านบนฝากระโปรงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสกู๊ปนะครับสกู๊ปแรดนะครับ สกู๊ปแรดก็จะเป็นสีอ่าเป็นสีขาวตัวรถตัดดำด้านนะครับตัวโลโก้แรดตัวนี้ครับ เป็นสีขาวนะครับลูกค้าเลือกทำสีเลยนะครับจะทำสีแดงสีขาวก็ได้นะครับ ด้านข้างก็จะยิงแนวซิลิโคนนะครับการนำเข้านะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับกับรถสีขาวๆนะครับ ถัดมานะครับ ที่แต่งเพิ่มเติมก็จะมีซุ้มล้อซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะครับที่มาในเซ็ตของหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ซุ้มล้อก็เป็นขนาดหกนิ้วลูกค้าเลือกได้นะครับชอบแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็เลือกได้นะครับ ล้อแม็กนะครับของเดิมนะครับล้อแม็กรุ่น XL Plus Sport นะครับจะขนาดสิบเจ็ดนิ้วเท่ากับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับแต่อันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นล้อสีดำด้านนะครับเป็นลาย Vapor นะครับสีดำด้านนะครับรัดด้วยยาง Maxxis เจ็ดร้อยนะครับเป็น Maxxis ตัว Bravo นะครับ เอ ที นะครับเป็นตัวยาง เอ ที นะครับ ขนาดอยู่ที่สองหกห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับ ตัวนี้ก็รอบวงใกล้เคียงกับล้อเดิมนะแต่ว่า ได้ตัวดอกยางที่เป็นดอกยางออฟโรดนะครับ การกินก็ไม่ต่างกับตัวล้อเดิมนะผมว่าขนาดมันใกล้เคียงกันนะครับ โลโก้แก้มตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวนี่ เอกลักษณ์ของตัว เอ็กซ์ แอล Plus และ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับจะมีไฟเลี้ยวที่ ตรงโลโก้แก้ม กระจกมองข้างนะครับก็ยังเป็นสีดำด้านอยู่นะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ถัดมาที่ราวหลังคาด้านบนนะครับคันนี้เลือกแต่งเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะครับ ราวหลังคามีเลือกสองสีนะครับมีสีดำด้านนะครับและสีบรอนซ์เงินกันสาดสี่ชิ้นนะครับแต่งเข้าไปแล้วก็เบ้ามือเปิดตัวนี้ เป็นเบ้ากันรอยนะครับ ถัดมาจะมีตัวนี้ สติกเกอร์ลายโคลนสาดพร้อมฟอนต์เรนเจอร์ตัวใหญ่นะครับเป็นสีดำด้านเช่นกัน รถคันนี้นะครับเป็นรถสีขาวนะครับเราแต่งก็จะเป็นคุมโทนชุดแต่งเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ข้อฝาถังนะครับแล้วก็ตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ก็จะมีหูเอาไว้ผูกสัมภาระด้านท้ายนะครับ แล้วจะมีตัวขาตัวนี้ครับขารับ ขารับตัวใส่ถาดบนนะครับเป็นสายแคมปิ้งได้ครับคันนี้สามารถใส่ถาดบนได้นะครับ ด้านท้ายก็มีครอบไฟท้ายแล้วก็กันชนท้ายนะครับที่เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ของเดิมนะครับกันชนท้ายเราจะเป็นโครงเหล็กแต่ว่าตัวกรอบเป็นพลาสติกนะของเดิมโรงงานนะครับการใช้งานก็ทนทานระดับหนึ่งนะครับเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถลุยแล้วก็ป้องกัน การเฉี่ยวชนได้ดีนะครับเพราะว่ามีแขนโอบด้านข้างนะครับ เป็นเหล็กค่อนข้างหนาตัวนี้ครับเป็นสีดำด้าน พร้อมหูลากตัวนี้ครับที่เป็นสีแดงใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวเบ้าท้ายพร้อมดาบนะครับที่มาในเซ็ต อันนี้ก็จะเป็นของเดิมลูกค้านะครับ การคืนของนะครับก็อยู่ที่แคมเปญที่คุยลูกค้าด้วยนะครับคันนี้ก็เราจะมีคืนกันชนหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวกันชนท้ายที่เราคืนนะครับ ล้อและยางเราจะ turn นะครับ liner ด้านท้ายก็จะเป็น liner ของ Ford นะครับตีแบรนด์ Ford โดยตรงนะครับหูผูกสัมภาระเป็นพลาสติกนะครับป้องกันการเป็นสนิมได้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโดยอาด้านนอกนะครับ อันนี้ก็รวมๆด้านนอกนะครับฟิล์มคันนี้เลือกใช้เป็นฟิล์มหกสิบรอบคันนะครับ มืดนอกใสในนะครับนี่มาดูด้านในได้ครับอันนี้จะค่อนข้างใส อันนี้เดี๋ยวผมเปิดแคปให้ดูนะครับ รถ Ford นะครับที่เป็นตัวสูงนะครับจะมีบันไดข้างมาแล้วนะครับเป็นสีดำด้านอันนี้ไม่ใช่ของแถมนะ มันมาจากโรงงานนะครับไม่ได้ของแต่ง มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ภายในคันนี้อัปเกรดนะครับเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ ปกติเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าทั่วไปนะครับเราอัปเกรดเป็นเบาะหนังดำด้ายสีแดงนะครับแล้วก็ด้านท้ายมีเบาะแคปให้นะครับ ที่พื้นก็จะมีผ้ายางเข้ารูปผ้ายางกระดุมนะครับ แล้วก็หน้าจอ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ มีระบบช่วยตัวฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับ แปด นิ้วโรงงานนะครับ แล้วก็ชุด แอร์นะครับ แล้วก็ตัวแป้นเกียร์บอกตำแหน่งชัดเจนที่หัวเกียร์นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีบลูทูธ สามารถรับบลูทูธจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตัวนี้ พวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เนี่ยค่อนข้างเบา เบามากนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ของไฟตัดหมอกด้านนี้นะครับ กุญแจรุ่นนี้นะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ แบบนี้ กุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ ธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าจากตัวนี้นะครับ ปรับจากด้านในได้เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเปิดไฟ เปิดปิดไฟจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ มีตัว drop แสงหน้าจอได้ด้วยนะครับนี่ที่หน้าจอ ถ้าขับรถกลางคืนแสงเข้าเราก็ drop ได้ครับ อ่า ประมาณนี้ในส่วนของภายในนะครับ มีระบบ central lock เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอนนะครับ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงลูกค้าโอนเงินจองนะครับ เข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ แล้วก็ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารที่โชว์รูมนะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับ เป็นคนนัดเซ็นเอกสาร ไฟแนนซ์ผ่านก็ผมจัดแต่งแบบนี้แล้วก็ส่งรถให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกอย่างผมจัดการให้หมดเลย สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ หรืออยากดูแนวแต่งเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์ YouTube นะครับ ช่องปอนฟอร์ดปทุมนะครับ ดังนั้นมีคลิปเยอะครับ ประมาณ สามร้อยกว่าคลิป ชอบคลิปไหน เอาคลิปนั้นมาคุยแคมเปญกับผมได้ครับ อยากแต่งรถสวยนะครับ ทักหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ สวัสดีครับ